เอาคุณผู้ชมครับขยับมาดูอีกหนึ่งเรื่องครับแก๊งบัญชีม้าครับแก๊งบัญชีม้าที่ไปหลอกขายโทรศัพท์ iPhone ทิปให้เก็บเด็กนักเรียนชั้นม.6 ล่าสุดวันนี้เนี่ยนะครับมีความคืบหน้ามากทีเดียวเพราะว่าตำรวจไซเบอร์เขาไปแกะรอยครับจนพบคนที่ไปกดเงินแก๊งบัญชีม้าเนี่ยนะครับแล้วก็รับสารภาพว่ารับจ้างชาวเมียนมามาอีกทีได้300 บาท500 บาทต่อครั้งครับ ตำรวจไซเบอร์ได้คุมตัวนางสาวณัฐนิชาครับนี่เป็นหนึ่งในแก๊งหลอกขาย iPhone ทิปให้กับเด็กนักเรียนหญิงชั้นม.6 ครับซึ่งนางสาวณัฐนิชาเนี่ยยอมรับบอกว่าเธอเป็นคนไปกดเงินพร้อมกับเยาวชนอีก2คน18 คนหนึ่ง19 คนหนึ่งครับที่ทำหน้าที่เป็นบัญชีม้าแถวที่3และแถวที่4ในขบวนการหลอกขาย iPhone ออนไลน์ให้กับนักเรียนชั้นม.6 พลตำรวจตรีชรินทร์ โกพัตตาผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 5 เผยว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้ง3คนก็ให้การรับสารภาพนะครับบอกว่าเป็นผู้จัดหาคนเปิดบัญชีม้า จะได้ค่าจ้างเนี่ยบัญชีละ 3,000 บาท ส่วนคนที่กดเงินก็ได้รับการว่าจ้างจากชาวเมียนมาผ่านทาง Facebook นะครับ ให้เอาโทรศัพท์มือถือที่ติดตั้งแอปพลิเคชันธนาคารแล้วก็ไปกดเงินที่ตู้ ATM ในฝั่งไทยโดยจะเป็นการกดเงินแบบไม่ต้องใช้บัตร
ค่ะ
ใช้แอปธนาคารกดได้
อืม
นะครับแล้วก็นำไปส่งให้กับผู้บงการอยู่ที่ชายแดนด่านแม่สายเขาบอกว่าได้ค่าจ้างต่อครั้งที่ไปกดเงินเนี่ย300บ้าง500บ้างแล้วก็ทำมาแล้วเนี่ย1 เดือนครับโดยแต่ละครั้งจะกดเงิน กดมาตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักแสนอย่างล่าสุดเขาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ครับเขาบอกว่าล่าสุดที่ไปกดเงินนะครับเมื่อวันที่15 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองเมื่อไม่กี่วันนะครับกดไป 104,000 บาทครับ ซึ่งทางตำรวจได้ข้อมูลนี้ทีนี้ก็คาดการเชื่อได้เลยครับว่ายอดรวมที่กดเงินกันออกไปจากบัญชีเนี่ยน่าจะเกือบ1 ล้านบาทนะครับ
ให้โทรศัพท์ที่ใช้ สแกน QR code ในการกดที่ตู้ ATM ในเมืองไทย แล้วก็เมื่อมีเงินเข้า ก็ให้กดแล้วก็นำไปส่งแล้วก็ได้ค่าจ้างนะครับ กดที่เมืองไทย แล้วไปส่งที่ชายแดน บัญชีในส่วนของ คนร้ายที่ให้ ที่ได้เงินไป